ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ธูเป คะเรโพธิคะเร ตหิงตหิงตา ธัมมทาเนนะ ภะวันตุปูชิตา โสถี กะโรนเตทะวิหาระ มันทะเร เทราจะมัชฌา นะวะกาจะภิกขโว สารามิกา ทานะ ปตีอุปาสกา คามาจะเทสา นิคะมาจะอิสรา สัปปนานะภูตา สุขิตา ภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะ อันทะสัมภวา สังเสทชาตา อัทโวปปาติกา นิยานิกัง ธัมมวรัง ปะติจจะเต สัพเพปิ ทุกขสะกะ โรนตุ สังขยัง ธาตุจิรัง สตังธัมโม ธัมมัทธราจะบุครา สังโฆโหตุ สมัคโขวะอัต ถายะจะหิต ตายะ จะอัมเหรักขตุ สัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปา ปุเนยามะ ธัมเม ปริยัปปเวทิเต ปสันนาโหตุสัพ เพปิ ปาณิโน พุทธสาสเน สัมมา ทารังปเวชันโต กาเรเทโวปวัสตุ วุฒิภาวายะ สัตตานัง สมิทธัง เนตุ เมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจจังรักขันติ ปุต ตะกัง เอวังธัมเมนะ ราชาโน ปะชัง รักขันตุสัพพทา ทุกขัปปัตตา จะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหตุสัพเพปิปาณิโน เอตาวตา จะอัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวา นุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพเท sabbadā. Bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Hotu sabbadā. Sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadā, sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ